หลุมสิวเป็นปัญหาผิวที่มีคำค้นหาเป็นอันดับหนึ่งใน Google ซึ่งส่วนใหญ่ข้อมูลใน Google นะคะ จะยังมีไม่ครบ แล้วก็มีอยู่อย่างกระจัดกระจายด้วย ซึ่งความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องอาจจะนำไปสู่การรักษาที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุ วันนี้อยู่กับหมอผึ้งนะคะ แพทย์หญิงพนภาเวชอนุรักษ์ เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะ หมอนะคะก็คือเจอคนไข้ที่มาด้วยคำถามเกี่ยวกับหลุมสิวทุกวันเลย วันนี้นะเราก็เลยจะมาเปิดสารานุกรมหลุมสิวกัน แชร์ความรู้เรื่องการดูแลหลุมสิว เริ่มตั้งแต่การแยกประเภทของหลุมสิว สาเหตุของหลุมสิวไปจนถึงการดูแลรักษาที่ถูกต้องเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Skintopia นะคะ เป็นพื้นที่ที่จะทำให้คุณเข้าใจผิวของตัวเองด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาในซีรีส์ Scarpedia ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันเรื่องหลุมสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็หมออยากเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าหมอไปเจอมาว่าหลุมสิวเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งเลยของปัญหาผิวหนังที่คนไทยค้นหามากที่สุด แต่ว่าความรู้เรื่องหลุมสิวเนี่ยมันค่อนข้างกระจัดกระจาย แล้วก็บางครั้งก็ไม่ครบถ้วน ทำให้หลายคนอาจจะมีความเข้าใจที่ผิด อาจจะไม่รู้ว่าหลุมสิวต้องรักษายังไง หรือว่าการรักษาเนี่ยต้องใช้วิธีไหนบ้าง หรือต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่บ้าง ซึ่งความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องอาจจะนำไปสู่การรักษาที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุเราก็เลยทำ Scarpedia ขึ้นมา เพื่ออยากจะให้ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหลุมสิวที่ถูกต้อง อ้างอิงจากงานวิจัย แบบที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าหลุมสิวเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่ารักษายังไง รวมถึงไม่รู้ด้วยว่ารอยโรคแต่ละแบบเนี่ยมันรักษาต่างกันยังไง ซึ่งการที่เราเข้าใจโครงสร้างผิวตัวเอง เข้าใจรอยโรคที่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยทำให้การรักษาเป็นไปในแนวทางที่ถูกต้อง ก็แนะนำตัวเองอีกครั้งนะคะหมอผึ้งนะคะ เรียนจบแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง แล้วก็ได้เรียนต่อด้าน dermatosurgery หนึ่งปี ซึ่งหมอมีประสบการณ์ในการรักษาหลุมสิวมาหลายปี ก็ได้เห็นเคสของคนไข้หลายๆเคส ในเคสที่ได้ทำการรักษาไปแล้วแล้วดีขึ้น หรือว่าในเคสที่ยังอยู่กับระหว่างการรักษา ซึ่งวันนี้ก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าหลุมสิวเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราจะสามารถรักษามันได้ยังไง ซึ่งถ้าทุกคนเข้าใจเรื่องหลุมสิวมากขึ้น ก็จะทำให้ง่ายต่อการที่จะไปคุยกับคุณหมอของคุณเพื่อเลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมในซีรีส์ Scarpedia เราก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังในเรื่องของหลุมสิวในภาษาที่ทุกคนเข้าใจง่าย เพื่อที่ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแยกได้ว่าอะไรคือความเชื่อที่ถูกอะไรคือความเชื่อที่ผิด แล้วก็มีความรู้พื้นฐานที่จะเข้าไปคุยกับคุณหมอที่จะการรักษาให้คุณในคลินิก ทุกตอนหมอก็จะอ้างอิงจากงานวิจัย แล้วก็ประสบการณ์จริงในการทำงานของหมอนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลเนี้ยจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการรักษาผิวของตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะผิวของคุณมีเรื่องราว เรามาเล่าให้มันจบแบบที่คุณเลือกได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการรักษาหลุมสิว เราก็จะมาเล่าถึงว่าหลุมสิวคืออะไรก่อน เพราะว่าถ้าทุกคนมีความเข้าใจเรื่องหลุมสิวที่ถูกต้อง มันก็จะนำไปสู่การดูแลตัวเองแล้วก็การรักษาที่ถูกต้อง ซึ่งหลุมสิวก็คือรอยบุ๋มถาวรที่เกิดจากการอักเสบรุนแรงบนผิวของเรา แล้วก็ร่างกายไม่สามารถสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นหนังแท้ มาทดแทนของเดิมได้อย่างสมบูรณ์ ตัวหลุมสิวเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ปัญหาผิวอย่างเดียว แต่ว่ามันสามารถกระทบการใช้ชีวิตแล้วก็กระทบเรื่องของ self-esteem ของแต่ละคนได้ กลไกการเกิดจะมี สาม ปัจจัยหลัก อย่างแรกก็คือมีการอักเสบใต้ผิว อย่างที่สองก็เกิดการสร้างพังผืดใต้ผิว และอย่างที่สามก็คือทำลายโครงสร้างผิวด้วย ก็จะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ เหมือนกันมีหลุมสิวเนี่ยมันเปรียบเทียบกับหลุมแผลบนถนน ซึ่งการซ่อมมันไม่สามารถจะซ่อมแบบเป็นจุดใดจุดหนึ่งได้ แต่ว่ามันก็ต้องซ่อมไปทั้งหมดเลย แล้วก็ต้องเริ่มจากการสร้างโครงสร้างใหม่ของถนนเลย ซึ่งผิวเราก็เหมือนกัน ซึ่งการจะซ่อมแซมหลุมสิวได้เนี่ย มันก็ต้องมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ รวมถึงบางครั้งเราอาจจะต้องใช้เลเซอร์ในการทำให้เกิดแผลเล็กๆ เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูคอลลาเจนขึ้นใหม่ด้วยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมบางคนก็เป็นหลุมสิว แต่บางคนเนี่ยเป็นสิวจะไม่เห็นเป็นหลุม ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจากหลายปัจจัย อย่างแรกก็คือมีเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยการซ่อมแซมคอลลาเจนของเขาดี ก็จะมีโอกาสเป็นหลุมสิวน้อย การอักเสบของสิว ถ้ามีการอักเสบมากเป็นหนอง มีการแกะเกาด้วยเนี่ย จะยิ่งทำให้โอกาสเป็นหลุมสิวมากขึ้น รวมถึงการรักษาสิวที่ล่าช้า เช่นแบบปล่อยให้เป็นสิวนานแล้วเพิ่งมารักษา อันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นหลุมสิว นอกจากนี้ไลฟ์สไตล์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการนอนน้อย การสูบบุหรี่ หรือการทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดหลุมสิวได้ทั้งนั้นค่ะ วันนี้หมอก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าใครที่เริ่มเป็นสิว อยากให้ทุกคนเริ่มรักษาสิวตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยลดโอกาสการเป็นหลุมสิวตามมาได้ค่ะ เราก็มาถึงในหัวข้อที่คนที่เป็นหลุมสิวหรือว่า plan จะรักษาหลุมสิวเนี่ย น่าจะต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องนี้ ก็คือหลุมสิวมีกี่แบบ ก็จะมี สาม แบบหลักๆนะคะ ก็คือ rolling แอ่งกระทะ boxcar ก็คือหลุมกล่อง หรือว่าอย่างที่สามก็คือหลุม ice pick หรือว่าหลุมจิก ซึ่งแต่ละแบบมีแนวทางการรักษาไม่เหมือนกัน รวมถึงการตอบสนองต่อการรักษาก็ไม่เท่ากันด้วย ถ้าเป็นหลุมแบบ rolling อะชนิดนี้จะรักษาง่ายที่สุด ก็สามารถรักษาด้วยการทำ subcision การทำพวกเลเซอร์ อาร์ เอฟ fractional อาร์ เอฟ micro needle อาร์ เอฟ สามารถช่วยได้ อย่างที่สองก็คือหลุมที่เป็นกลุ่ม boxcar ถ้า boxcar ลึกเนี่ยเราก็สามารถทำ subcision ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้า boxcar แบบตื้นก็แนะนำให้ทำเลเซอร์ในกลุ่มที่เป็น fractional laser ส่วนชนิดสุดท้ายเป็นหลุมที่รักษายากที่สุดก็คือหลุมกลุ่ม ice pick หรือว่าหลุมจิก ซึ่งเจ้าหลุมจิกเนี่ยจะตอบสนองต่อการรักษาด้วย ที ซี เอ course มากที่สุดค่ะ ก็มีความเข้าใจผิดๆยอดฮิตเกี่ยวกับเรื่องหลุมสิว อย่างแรกเลยหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นโฆษณาว่าครีมหลอดเดียวสามารถรักษาหลุมสิวได้ ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าครีมอ่ะมันไม่ได้ซึมได้ลึกมากในชั้นผิวเราก็อาจจะซึมได้อยู่ที่ผิวชั้นบนเท่านั้นเอง นอกจากนี้ฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอ่ะก็ไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับการทำหัตถการ รวมถึงครีมก็ไม่สามารถจะตัดพังผืดได้ ดังนั้นไม่สามารถสู้การทำ subcision ได้แน่นอน เพียงแต่ว่าครีมอาจจะช่วยในบางคนที่เขาเริ่มเป็นหลุมสิวแบบระยะแรกหรือเป็นไม่เยอะ การทาครีมที่กระตุ้นคอลลาเจนก็อาจจะช่วยให้หลุมสิวดีขึ้นได้บ้าง อย่างที่สองเลยบางคนอาจจะเชื่อว่าไม่ต้องรักษาเดี๋ยวมันหายเอง ซึ่งอันนี้ก็ ถ้าคอลลาเจนของเราฟื้นตัวดีก็สามารถหายเองได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยการสร้างคอลลาเจนมันไม่ได้ดีมาก หรือว่าหลุมสิวมันกินลึกมาก การอักเสบมันกินลึกมาก หรือใครที่เป็นหลุมสิวมานานแล้ว รอต่อไปก็ไม่สามารถหายได้ เพราะว่าหลุมสิวก็คือแผลเป็นอย่างหนึ่ง ต้องรักษาวิธีไหน แล้วก็ครั้งเดียวเนี่ยหายเลยไหมคะ ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง การรักษาหลุมสิวจะต้องทำการรักษาหลายครั้ง แล้วก็อาจจะต้องหลายวิธีด้วยเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ พอคุยกันถึงตอนนี้หลายคนก็จะสงสัยว่ามีทางเลือกอะไรที่จะสามารถรักษาหลุมสิวได้บ้าง ก็หมอก็จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันก็จะมีการทำพวก fractional อาร์ เอฟ นะคะ หรือว่า microneedle อาร์ เอฟ ซึ่งตัว อาร์ เอฟ เนี่ยก็สามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนในขณะเดียวกันก็เรื่องของ downtime หรือการพักฟื้นก็จะค่อนข้างน้อยด้วย แต่ว่าเจ้า อาร์ เอฟ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเหมาะกับหลุมที่มีความลึก เช่นหลุมแบบ rolling หรือว่า boxcar ลึกๆ แต่ว่าถ้าในหลุมตื้นหรือหลุมจิกก็อาจจะช่วยได้ไม่มาก อย่างที่สองก็คือยาฉีดในกลุ่มที่เป็นสารกระตุ้นคอลลาเจน เช่น polynucleotide หรือว่า พี ดี แอล แอล เอ ซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็สามารถช่วยให้หลุมสิวดีขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งตอนเนี้ยเราก็จะเน้นไปในการรักษาที่ผสมผสานในหลาย ๆ วิธีร่วมกัน เพื่อลด downtime แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของการรักษาหลุมสิวดีขึ้น นอกจากนี้นะก็ยังมีเทรนด์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วย ก็คือเทรนด์ในเรื่องของ personalized scar treatment ก็คือการเลือกวิธีการรักษาหลุมสิว โดยประเมินจากประเภทของหลุมสิว แล้วก็ลักษณะผิวของแต่ละคน ซึ่งการรักษาของคนไข้แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลย ก็คือขึ้นกับว่าหลุมเป็นประเภทไหน แล้วก็ผิวเป็นลักษณะแบบไหน ซึ่งการรักษาแบบ personalized scar treatment ก็จะเป็นการรักษาที่พยายามปรับวิธีการรักษาให้เหมาะสมกับแต่ละคน แล้วก็ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีหลุมสิวเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็อยากจะรู้วิธีในการดูแลตัวเองวันนี้หมอก็มีคำแนะนำ อย่างแรกเลยก็แนะนำให้ทุกคนใช้กันแดดที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ บวกขึ้นไป เพราะว่าเวลาเรามีหลุมสิวเนี่ย ถ้าเกิดก่อนเราจะไปทำหัตถการ เราก็ต้องป้องกันแสงแดดก่อน แล้วก็หลังจากการไปทำหัตถการในกลุ่มเลเซอร์ เราก็ควรจะต้องหลบแดดและใช้กันแดดด้วย เพื่อป้องกันการเกิดรอยดำหลังการรักษา อย่างที่สองเลยนะคะ การทานอาหารก็ช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารในกลุ่มที่ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน เช่นอาหารประเภทโปรตีน ซิงค์ หรือว่าวิตามินซี ก็ทำให้การซ่อมแซมของผิวเราเนี่ยดีขึ้น ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำลายผิว เช่นการขัดผิว การใช้กรดไปทาแรงๆไปทาบริเวณหน้า หรือว่าการแกะเกา การแกะสิวบีบสิว พวกนี้ล้วนแต่ทำให้หลุมสิวแย่ลง และอาจจะทำให้เกิดหลุมใหม่มากขึ้น เดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ เราจะมาลงลึกว่าทำไมหลายคนรักษาหลุมสิวแล้วยังไม่ดีขึ้น ทั้งๆที่ทำการรักษามาหลายวิธีแล้ว เพราะทุกหลุมมีเรื่องเล่า และทุกเรื่องเล่ามีทางออก เราจะเล่าให้คุณฟังที่นี่ Scarpedia